อ่ะไอเดีย นี่เสร็จแล้วของเฮียตงครับ นั่งห้อยขา นั่งห้อยขาอาหารตามสั่ง กันตัวสับล่วง เจ๋วเจ๋วแล้ว นี่ ตรงจุดเช็คอินครับ เรียบร้อยเรียบร้อย โอ้ สวยงามสวยงาม เขาท่าเขาท่า เรือตรงเรือตรง บรรยากาศบรรยากาศ ซุ้มเสร็จแล้วนะ ซุ้มเสร็จแล้วนะ ที่กั้นตัวจับแจ๋วเลยเนี่ยเป็นไอเดียนะเดี๋ยวให้เพื่อนๆดู โอ้โหไม่ธรรมดานี่เป็นช่างด้วยนะพี่น้องเนี่ยเดี๋ยวเป็นช่างด้วยเป็นขายกับข้าว
ครับผม
เยอะแยะเลยเฮียก็ ขนมจีนแกอร่อย ขนมจีน นี่ นี่ ขาหมูข้าวขาหมูเป็ดข้าวหน้าเป็ด มีครบมีครบ หมูกรอบหมูกรอบ เอาเต็มที่เลยนะครับเชฟ นี่เชฟมือทองนะลูกชายเฮียนะโอ้โห สุดยอดสุดยอด เชฟมือทอง อ่ะ โอเค อ่ะร้านเฮียตง นี่ บรรยากาศ อยู่ตรงซีเวสประเทศไทยนี่เรามาซื้อ ลูกค้าประจำเฮียครับ บรรยากาศ สวยงาม เดี๋ยวก็ทำน้ำตกด้วย น้ำตก ของฝากของฝาก ลูกชายมันชอบเลย ดั้งเดิม โอเค ขนมเปี๊ยะเอาเนี่ยอุดหนุนดั้งเดิม ดั้งเดิมห่อเฮีย
ดั้งเดิมห่อหนึ่ง
เอาอ่อหนึ่งลูกชายชอบใช่ใช่เดี๋ยวใส่รวมกันใส่รวม
ครับ
โอเค นี่กระเช้านั่ง นี่ มีกระเช้านั่ง อะไรนะอะไรนะเฮียนี่อะไรนะไอ อะไรนะไอ
ว่านลูกไก่
ว่านลูกไข่
ว่านลูกไก่ครับ
มี
เป็นพืชชนิดหนึ่งนะครับ
เป็นสิริมงคลยังไงอะ
ในเรื่องค้าขายครับ
โอเคค้าขายเนาะ
ครับ
ต้องเป็นคู่นะแพ็คคู่เนาะ ต้องเป็นคู่เนาะ
เดี่ยวก็ได้ครับ
โอเค
แล้วก็ถ้ามันเป็นใบขึ้นมาเราก็จะตัด
ว่านลูกไก่อ๋อมีใบด้วยมีใบด้วย
ใช่ ใช่มันจะมีใบขึ้นมาแต่ว่าเขาจะให้มันอยู่แค่นี้ให้มันเป็นลูกไก่อยู่แบบนี้
อ๋อโอเคโอเคเนาะ เหมือนลูกไก่เป๊ะเลย
นะ
เพื่อนๆดูนะ
ผลนุ่มเลยฮะ
ผมนุ่มเลยโอ้ยเป๊ะเลย สุดยอดสุดยอด โอเคเราสั่งกับข้าวร้านนี้จะตรงขาประจำอ่ะเราพาเพื่อนๆชมบรรยากาศ ร้านก็กว้าง นั่งด้านหลังเมื่อกี้เรา พาเพื่อนๆ ไปดูซุ้มนี่มุมที่นั่ง เฮียเขากำลังปรับปรุงอยู่นะ โอเคปรับปรุงสวยงาม โอ้ สวยงาม เป็นไอเดียเป็นไอเดีย สวยงามเฮียก็ทำเอง แกเป็นช่างในตัวด้วยเนี่ย สวยงามสวยงาม มองรอบบึงเลยเพื่อน แกเลี้ยงปลาด้วย มุม นั่งห้อยขาได้เลย นั่งห้อยขาได้เลย ยอดเลยว่ะ
ส่วนสำหรับที่กั้นของตกเป็นการนำวัสดุเหลือใช้ เอามาให้เป็นประโยชน์อันนี้เป็นฉากกั้นแอร์ครับ
เป็น จากกันแอร์นะ
เป็นใบฉากกั้นแอร์
คิดได้ยังไงเนี่ยตรงนี้สุดยอดเลย
ผมทำผ้าม่านด้วยไงผมทำธุรกิจผ้าม่านด้วยแล้วมันจะมีฉากกั้นแอร์ซึ่งอยู่ในกลุ่มเดียวกับของตกแต่งบ้านมันเหลือใช้เราก็เอามาทำ
โอเคอ๋อผ้าม่านด้วยผ้าม่านด้วย อ๋อ โอเคโอเค ไอเดีย คือเฮียเขา
กัน
บอกว่ากลัวโทรศัพท์ลูกค้าร่วง
ใช่
พวกนี้เนาะเพราะเครื่องมือ
มันมีโอกาสนะมีโอกาส
เพราะว่าไอเดียบอกว่าเครื่องมือของเฮียเขาก็ร่วงไปหลายชิ้นแล้วกว่าจะเสร็จอ่ะ
กว่าจะเสร็จกันหลายอันครับ
นี่ เก่งมากเก่งมาก สุดยอดเลยนะ อ่ะตกลงนี้เอาแบบครบเลยตั้งแต่เวิ้งหลังคาแล้วก็ วางระบบฐานเถิน จักประมาณ มันนี่
โอ้น่าจะ
120,000
สองสอง
สอง
สองสองต้นต้น
สอง
แสนครับ
เอานี้นะกรอบนี้นะ
ใช่ฮะเฉพาะหลังคานี่ก็50,000 กว่าแล้วครับเนี่ยหลังคาจากกับโครง
อ๋อ50,000 กว่าโอ้มัน
แล้วพื้นแล้วลงเสาอีกลงเข็มอีกโอ้ผมว่า
โอเคโอเคแต่สวยงามสวยงาม
ครับผม
โอ้โหสวยงามสวยงามลูกค้าที่นั่งนะฮะมีบรรยากาศนั่งมีพัดลมตัวใหญ่ๆพัดลมยักษ์ เมนูมาครบจบที่เดียวเลยนะครับหมูเห็ดเป็ดไก่อาหารทะเลมีหมดเลย
ครับ
แล้วเย็นๆนี้ก็นั่งห้อยขานะยายนั่งห้อยขาเลย
ครับนั่งได้แล้วครับ
นั่งได้แล้ว
นั่งได้แล้วฮะ
บรรยากาศดีมาก
โทรศัพท์ไม่ร่วงน้ำแน่นอนนะ
ไม่ร่วงแล้วไม่ร่วง มีอยู่อย่างหนึ่ง
ครับ
อาหารปลา
อยู่บนนู้นนะอาหารป่าผมยังไม่ได้ยกลงมาถุงละ 10 บาท
อ้าวโอเคโอเค
ครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะทำจุดชมปลาจุดให้อาหารปลาตรงนี้ยังไม่ได้ขึ้นป้าย
อาหารปลา แจ๋ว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  อาหารปลาต้องมาตรงนี้เดี๋ยวมองไม่เห็นคิดว่าขนม
อ่า <laughs>
เขาหยอดเหรียญลงไปปึ้ง
ครับ
นับสต็อกสุดยอดสุดยอดแนะนำร้านเฮียตรงนี้ผมนี่ลูกค้าประจำอาหารตามสั่งไง
ขอบคุณมากนะครับ
หิวเมื่อไหร่ก็แวะมาอ่ะเรากับข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูอาหารที่เราสั่งไว้ อ่ะ โอเค เรียบร้อยเรียบร้อย เจ๊ก็เตรียมเรียบร้อยเดี๋ยว อ่ะแล้วเราอุดหนุนน้ำเฮียก็หน่อย เป็นน้ำส้มเหรอ เจ๊ขวดเท่าไหร่ ขวดเท่าไหร่เจ๊ตัวนี้ สวยมาก30นะ30เผื่อลูกชายชอบเดี๋ยว อ่ะ เอา ลูกชาย มาเพรา กะเพรา 9กล่อง
ข้าวแนงไข่พี่อะ
เราสั่งกะเพรานี่ body สวยงาม9กล่อง
ไม่ต้องเปิด
เปิด body สวยงาม รสชาติ เต็มร้อยอ่ะสวยงามรสชาติเข้มข้น โอเค อ่ะ เราสั่งไป3กล่องแล้วก็มีเซ็ตขนมจีน เซ็ตขนมจีน มาที่นี่ต้องเจอเจ๊แมวเนี่ย
แม่ไม่เคยไปไหนนอกจากไปโรงพยาบาลร้านใหม่
แก จะยิ้มโอ้ น้ำแกงเยอะมากเซ็ตขนมจีนนะครับ50 บาทรวมไข่ด้วยคุ้มคุ้มเกินคุ้ม อร่อยผมมานี่สั่งทุกรอบเลยนะเจ๊เนี่ยบอกเลยป๋าจอร์จอินดี้สั่งทุกรอบเลย อร่อยสุดยอดสุดยอดเข้มข้นน้ำยาก็เข้มข้นมาก โอเค
แกงไตปลากินไหมยังมาเนี่ย
แกงไตปลาจริงๆแล้วเรากินกันเบื่อแล้วไงคนใต้ไง เราก็เลยตามสั่งลูกชายอ่ะแวะมาร้านเจ๊แมวนะครับเฮียตรงนะครับอ่ะเจ๊ใส่ขวดเลยนี่ขวด30 บาทสวยงามมากโลโก้อ่ะน้ำส้มสายน้ำผึ้ง ดอยหลวงเจ๊รับมาจากไหน
มีคนมาส่ง
มีคนมาส่งนะ
ครับเท่าไหร่
อ่ะลูกชาย เต็มที่เลยเต็มที่เลย
เต็มที่เลย
นี่เชฟ อร่อยนะผมติดใจนะฮะรสชาติเขาเข้มข้นนะฮะเขาไม่หวงเครื่องปรุงไอ้เครื่องเคียงเลยนะฮะเต็มที่เลยอ่ะ
320 บาทครับ
โอเคครับ